รับการกลับมาของข้า
ขึ้นดาบฟาร์มดีกว่าวะ
ปราบศัตรูให้สิ้น
ฝั่งนู้นเอา carry มาสอง
ออกล่างนี่
อะไรวะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เออ ใช่ เดี๋ยวมันจะมาดึง buff โอเค แก๊กอยู่ล่าง แก๊กโผล่ตัวแล้ว
แจ็คดึงไว้ได้ลุม
เราต้องเก็บพนิษไว้ ไวรัส
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เออ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อะไรวะเนี่ย
เออเออเลยพี่
กลางเรียบร้อย เฟิร์สบัตไปแล้ว
โอ้ยแจ็คว่าวแจ็คว่าว
เออ รู้แล้ว
โอ้นี่เกมเสร็จแม่งเลย ขึ้น
เราต้องรีด damage ให้ได้มากที่สุด
ดึงแล้วดึงแล้ว
พยายาม burst carry ให้ตายเร็วที่สุด
โอ้ยดึงก็บ่ถือ
เพราะฉะนั้นเราจะขึ้นดาบฟาร์ม ใน patch นี้เอ่อ ขวานฟาร์มมัน
อู้ขอบคุณเอ้าแจ็คตาย
ไม่เหมาะกับเรา
ไปเลยเนาะ
กลางมีปัญหา
เห็นเลย
สายการบินมาแล้ว
กำลังไป
คาบุโตะคุง
โอ้เขาล่ะไปตาย
คาบุโตะ
โอ้ตายเรือ
เออ
ด้วงด้วงด้วงโดดใส่ได้ด้วง
โจมตีป้อมศัตรูเลย
โดดใส่ใคร ไอตัวนี้เหรอ กลางปีกไปแล้ว กลางปีกสับ
ด้วงโดดทางแล้วเอาด้วงตายแล้วอีกตัวไว้
ทีเดียวเออ กูจะออกยังไงวะเนี่ย เฮ้ยย้อนมา โอ้ยไม่ใช่ เทล
กูถีบนะแดดพิษพร้อมเขา
โอ้โห จะตาย จะตาย ออกก่อน ออกก่อนเพื่อน
An ally has been defeated.
ย้อนอยู่ฝั่งกูนี่หว่า
นะบาดนี้จะเป็นหยังเห็นเนี่ยสิได้บาด
ลืมไป โอเค ขึ้นดาบฟาร์มก่อน
An ally has been defeated.
ต้อง burst damage ให้ได้มากที่สุด
ป้อมเลน Dark ของ เราถูกโจมตี
ใครเปิด dark วะ ทาร่าเหรอ โอเค ฝั่งนั้นมันเอามังกรไปแล้ว โอ้โห พันนิดไม่พร้อมวะ
โอ้ยหนีเหรอ
พันนิดไม่พร้อม แต่ก็ได้อยู่
ยังไงไหน
ยินดีวะได้ยินดีวะ
นกกระนกกัน
บอบอบอหูยิน
หนีอยู่หนีอยู่
เออ โอ้แม่งเหรียญกูหักว่ะ
ใครเล่นวะ
บักเพนหัวโคุยนี่
ขึ้นจะลงมาลางไหม
แม่งบอกกูได้เลย เอามาดูว่ากูแค้นวะ
ขึ้นจะลงมาลางไหม
ใจเย็นเพื่อน
มึงเห็นว่ากูยางอยู่นี่
ใจเย็น
น้ำมันที่ที่
ว่าตายได้นั่นกูว่าแล้ว
โอ้ยยังยังเจ้าอ่ะ
มาแล้ว มาแล้ว
แข้งมายืนให้กูว่ะ
มาแล้ว มึงจะไปไหน
แย่แย่
ตายคาอันติ
กูตายซี่เลยนี่
โอ้โห
เออไอ้นี่เนี่ย
เป็นปลากูร้ายว่ะ
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
ใช่ป่ะ
สายการบินคาบูโตะ มาแล้ว
ปลาปลาโดนตังนั่นโป๊ะโป๊ะตายเที่ยวเว้ย
เอาดิ เพื่อนกูไปไหน โอ้โห support กู เออ มันต้องให้ได้อย่างนี้
ตายแท้ๆกูบ่เกิดแน่นอนรอเลี้ยวกู จนชุดในทีมว่ะ
โอ้โหศูนย์สี่ โอ้ย
แม่งสิตายก็บ่ตายหลายโตละ ตากหน้าว่ะกูเครียดมึงเถอะวะ
เอาละ เอาละ แขน แขนแขน
โอ้บ่หาเดี๋ยวบ่ใจเลยวะ
ศูนย์สี่
เปิดมาดูคลิกแน็กในปานนะ
ปลาไหนอ่ะ
บ้าไปเลยนะ
ปลาไหน
เดี๋ยวไปบ้าไป
ปลาไหน ป่อมยังวะ โดนด้วยเป็นไงล่ะมึง ตีป้อมอยู่ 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 โอเค โบออสลอเทอร์มาแล้ว โอ้ย สวน สวนมัน โอ้โห ไม่อยู่ซะแล้ว
เกิดนอนกูเกิดนอนหาวันเด้อ
มาแล้ว
หัวโทกะที่หนึ่งกูตายหาละ หาเงินก่อนวะ
ขอแลก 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 โอเค ได้อยู่ โอ้โหลุยฉิวเฉียด วิ่งอยู่ วิ่งอยู่ ใครก็ได้ ใครก็ได้ช่วยกูที ใครก็ได้ ใครก็ได้เพื่อนอยู่ไหน เอ้ย เอาดิ เอาดิ โอเค ช่วยกูที ช่วยกูด้วย โอ้โห
แตก สุดยอด
แล้วมึงไม่มาช่วยกูแล้ว
มันตีกูไอ้นั่นถ้าเบิ่งไอ้นั่นโอ้บ่ตีวะ
อะไรวะ โอ้โหศูนย์ห้า
เพจมัน สุดโปก
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเราชนะได้ เฮ้ย
โอ้บ่ให้กูเนี่ยวะ
โดน
กูแตกแล้วบัดนี้
ทีเดียวอ้าว shutdown
ได้อยู่ กูนึกว่ากูสิบ่ได้คิว
ตัวแรก ตัวแรกใช่ไหม ตัวแรกจริงด้วยวะ
เอาดูได้ว่าหาเงินก่อน
โอเคเริ่มแรงแล้ว
Your team has destroyed
อ้าวบวกกันอีกแล้ว ใจเย็นเพื่อน บวกกันบ่อยจัง พยายามหาตัวหลังหาตัวหลังเอาดิ โอ้โห แลกชีวิตกับแครี่ไม่คุ้มเลยอย่างนี้ไม่คุ้มเลยเฮ้ยย้อน้
โอ
ย้อน
สู้ไปไต่อย่างนั้นนะโอ
โอ้โห
้
An enemy has been
นึกว่าย้อนจะพลิกเกมได้รอเลี้ยวทำไงพลิกเกมได้ไหม
กูถึกใจไว้โจ้เลยวะ
ส่งออกไปแล้ว
โอ้โหเพนเพนทั้งนั้นว่ะ เพนแรง
มาผีกันหน้าวะ
มันไม่มาหรอก
มานี่หำ
ไปแล้ว โอ้
โอ้
ไม่ทัน รอของก่อนอย่าเพิ่งรีบ อะไรวะรอเลี้ยวเอาอีกแล้วไปอีกแล้ว
เออเมื่อเลยวะมาหน้าเบิดวะ วันโปรดโอ้เคลียร์มัน
เฮ้ย
เฮ้ยกูถึกแล้วกูถึกแล้ว
มานามึงหมดไม่ใช่เหรอ
ถึกแล้วหมอซอยกูเนี่ย
โอ้ช่วยอะไรไม่ได้อะ
พอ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  โอ้มาขายกำแพงว่ะ
อืม เฮ้ย โอ้โห แม่ดีนะที่กูมีพระรอด ไม่ถ้ากูมีพระล่วงนี่ล่วงไปนานแล้ว มังกรดันวะ Dark Slayer ดัน ต้องเคลียร์ Dark อ้าวกูเจอคนแห่ถ้ามึงมาถ้าถ้ามึงมาเร็วกว่านี้นะ มึงได้เป็นผีเฝ้า เอ่อเฝ้าพุ่มไม้แล้ว โอเคต่อไป เอ่อมูราบาสะ
เรียบร้อย
ทำอะไรอ่ะ
แตกเบิดเลยโอ้
เรียบแล้วโอ้โห
แห้งคักว่ะ นี่แตกกันได้นะสามตัว อ่าเสียอันตีใส่กูเลย
ถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนเฮ้ยย้อนกู โอ้ พื้นแตกแล้วมั้ง ขอสักตัวดิ สักตัวดิ เอาดิ อ้าว ไปไหนอ่ะ วิ่งอยู่ เออ นี่นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว มึงไม่ดูของกูเลย ใจเย็นเพื่อน เดี๋ยว เดี๋ยวเอาให้
ดึงกูแม่ สวย
ดึงอะไรวะ
เออ เกือบ
เอา โอเค ได้ของแล้ว ต่อไปดาบแดง
กูเจ็บเจ็บเจ็บหมอ
ขึ้น damage ให้สุดๆไปเลย เอาทีเดียวหาย เอาดิ
เรียบร้อยย้อนกู
หายสอง
กูเดาสกิลกูจะโดนนะวะ อ๋อแทงฟอร์มอีก
เอาไหมเอาไหม เอาไหม เอาไหม เอาดิ เฮ้ย มึงไม่ดูของกูซะแล้ว กูเอารูนเจาะเกาะสามร้อยมานะเว้ย
เอาชนะเสย
เอาแทงเลยเหรอ
มึงเอาห้าแท้วะ
เอา
ฝ่ายฝ่ายฝ่ายจบฝ่ายจบ
จบก็จบ
เอาก้อนมาคานี่
อะไรนะ จบเหอะ
สวย
จบเหอะ เชื่อกู โอ้โห เป็นไง